ผู้ป่วยเบาหวานเตรียมตัวอย่างไรก่อนไปฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า ข้อมูลจากสมาคมโรคเบาหวานแห่งประเทศไทยได้เปิดเผยถึงข้อมูลอันตรายของผู้ป่วยเบาหวานที่ติดโควิดนะครับ ว่าจะส่งผลต่อภาวะน้ำตาลในเลือดที่ผันผวนและควบคุมได้ยาก เกิดภาวะแทรกซ้อนของตัวโรค ทำให้ภูมิคุ้มกันลดต่ำลง และเชื้อโรคมักจะเจริญเติบโตได้ดีสำหรับผู้ป่วยที่มีภาวะน้ำตาลในเลือดสูง ดังนั้นผู้ป่วยเบาหวานจึงเป็นกลุ่มเสี่ยงสำคัญที่ต้องเข้ารับการฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า นั่นเองครับ สำหรับการเตรียมตัวก่อนเข้ารับการฉีดวัคซีนของผู้ป่วยเบาหวานนะครับ มีคำแนะนำดังต่อไปนี้ หนึ่ง ดูแลร่างกายให้พร้อมครับ ไม่ควรมีไข้หรือมีการเจ็บป่วยเฉียบพลันในวันที่ฉีดวัคซีน สอง ทานอาหารและยาตามปกตินะครับ ไม่ควรงดอาหารหรืองดยาในวันที่ฉีดวัคซีน หากคุณต้องทานยาต้านเกล็ดเลือดนะครับ สามารถเข้ารับการฉีดวัคซีนได้ครับ โดยกดในจุดที่ฉีดวัคซีนให้แน่นนาน สอง นาที หรือแจ้งเจ้าหน้าที่ที่ฉีดวัคซีนให้ทราบครับ สาม หลังจากฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า ครับ อาจจะมีภาวะระดับน้ำตาลในเลือดที่สูงขึ้นหมั่นตรวจสอบระดับน้ำตาลในเลือดที่ปลายนิ้วอย่างสม่ำเสมอภายใน สี่สิบแปด ชั่วโมงครับ หากพบว่ามีระดับน้ำตาลในเลือดที่สูงขึ้น อาจจะต้องรับประทานยาหรือฉีดยาอินซูลินตามคำแนะนำของแพทย์ครับ สี่ ข้อห้ามในการฉีดวัคซีนนะครับ นั่นก็คือห้ามฉีดวัคซีนให้กับผู้ที่มีอายุน้อยกว่า สิบแปด ปี และต้องไม่ใช่ผู้ที่แพ้วัคซีนแบบรุนแรงครับและต้องไม่ใช่ผู้ป่วยแบบเฉียบพลัน หรือเพิ่งออกมาจากโรงพยาบาลไม่เกิน สิบสี่ วัน หรือเพิ่งตรวจพบเชื้อโควิด สิบเก้า ในช่วง สิบ วันที่ผ่านมา ข้อ ห้า ขอให้เว้นระยะห่างในการฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า กับวัคซีนไข้หวัดใหญ่อย่างน้อย สอง สัปดาห์ครับ อย่างไรก็ดีครับ ถึงแม้ว่าเราจะฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า ไปแล้ว แต่ก็มีโอกาสติดเชื้อได้ ดังนั้นผู้ป่วยโรคเบาหวานจึงยังจำเป็นต้องเข้มงวดต่อการดูแลตนเองนะครับ สวมหน้ากากอนามัยตลอดเวลา หมั่นล้างมือ เว้นระยะห่างทางสังคม และหมั่นสังเกตอาการตนเองอย่างสม่ำเสมอครับ